สวัสดีครับพวกเราเพิ่งตื่นมา
เออ เออเออไม่ไม่เออ
นี่คือที่ไหนจู่ๆเราก็หลุดเข้ามาในโลกแห่งนี้ โอ๊ย กระดูกเรากระดูกเรากระดูก
เออ
นี่กระดูกเราเป็นอะไร
ดูนี่ดูนี่ดูนี่ไปตรงจุดไหน
เราเนี่ยจะไปยังไงเนี่ยขับไปเร็วๆเลยแล้วให้เราล้มนะครับ
ปันปันอยู่ไหน
อยู่ตรงไอ้จุดที่มีรถขับไปผ่านมา โอ้ยโดนรถชน
โอ้
เราเราใช้รถจักรยานยนต์ขับดีกว่า จะได้ขับเร็วๆเพื่อน
โอ้รถลงพัง
รถเพื่อนคงกระพันมากเลย รถเพื่อนไปสักยันต์อะไรมาหรือเปล่า มันคงกระพันมากเลย
เราสามารถสร้างสิ่งของได้ด้วย
จักรยานสี่ล้อดีกว่า จักรยานสี่ล้อ ใช้ไม่ได้ อ้าว
วิธีลบสิ่งของลบยังไง
เรากดสปาใหม่ ตกแมปครับ ตกแมปทะลุแมปแล้ว ฟิกเราทะลุแมปอยู่ด้านล่างอะตายครับไม่เกิดอะไรเออ ตายเลยครับ
โอ้
นี่ที่ไหนเนี่ยไกลมากเลยใช่ไหมโอ้โหแบบนี้ใช้จักรยานสี่ล้อ
ย มันคือจักรยานยนต์
ไปไปอ้าอ้ากระดูก
อยู่ไหน
โอ้ my boss ไอจุดที่มีรถผ่านมาอยู่แถวๆกำลังจะเข้าปล่องภูเขา
ที่เราถึงเพื่อน
โอ้ยเรากระเด็นไปไกลมากอ้อปล่อยเขาเจ็บ โอเคครับไปทางไหนต่อ เราจะต้องไปทางที่มีความดี เฮ้ยรถดิฟได้ดีมาก จักรยานสีดำ รถใครเนี่ย มันเป็นรถสีดำโอ้ย
เราเจอปั่นแล้ว
ใช่ มันจะ ไหน บอกน้ำมันอยู่ไหนโอ้ย
อ่าเดี๋ยวเราลงนี่ปั่นลงจุดที่มีเครื่องซักผ้า
เราสปาของอะไรได้บ้าง
ปั่นตรงจุดที่มีเครื่องซักผ้า
จุดที่มีเครื่องซักผ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขับรถไปอ๋อ เดี๋ยวขับรถไปด้วยจักรยานสี่ล้อสุดแข็งแกร่ง
และด้านบนก็จะมีเราที่กำลังขับรถอยู่
โอ้เหลือเราจะเห็นในปีกัน
เมื่อกี้เราจมน้ำ
ได้ยินเสียงไหม กำลังพุ่งไปหาแถวน้ำนี่ใช่ไหม อ้ายอ้าย อ้าย เจ็บ
วันเราอยู่บนน้ำ
เราต้อง teleport ใช่ไหมไปที่ spawn
ไหนวันอยู่ไหน
น้ำไหนน้ำไหนอ้าวคนละน้ำกัน ปิ๊กอยู่แถวนู้นเดี๋ยวเราขับลงไปหา ด้วยจักรยานสี่ล้อสุดแข็งแกร่ง ไปเดี๋ยวเราขับไป
ไม่ได้เจอสูง
อืม ลงไป ลงไป โอ๊ย โอ๊ย อ้ายอ้าย อ้ายโอ๊ยโอ๊ย เออ เกิดไว้ชาตินี้ โอ้ แม้แต่รถยังไม่เอา
เฮ้ยฟังรถยกล้อรถยกล้อ
เราโดนหนักกว่าไม่อีกหลายเท่าเลย
รถยกล้อรถยกล้อ
เราจะขับรถลงลาวา เห็นภูเขาไฟไหม
จริงเหรอ ไม่เห็น
มันมีภูเขาไฟ
เฮ้ยพอร์ตยังไง
teleport ก็เคลื่อนย้ายอ่ะกด
ปั่นกดภูเขาใช่ป่ะ
เราจะ teleport ไปที่ ภูเขา
ไปที่ถนนดีกว่าไหม
เฮ้ยภูเขาหนึ่ง ไหนเรา นั่นไงอยู่นี่ไง
teleport ไปยังไงอะ
โอ้
teleport กดยังไงอะ
ยตามมาก่อนตามมาก่อน
กด teleport กด teleport
เราก็ขับรถไปถึงเนี่ยเลยใช่ไหม เราต้อง ไม่ใช่ รถว่าง
โอ้ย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 
กด
ปัน ว้าไปที่ถนนพร้อมว้าไปที่เครื่องบินพร้อมกันนะ กดว้า
ตกมาเลยอ่ะ
มาตรงนี้
เราต้อง speedrun ที่คิด three more three อ่าเดี๋ยวที่คิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล็อกตัวล็อกตัว
เราต้องวิ่งขึ้นไปด้านบนนี้เพื่อไปหาภูเขาไฟลาวาที่แท้จริง
เอา
เรามาตั้งนานแล้วเราตกลงมาแล้ว
เราตกลงมา
นี่คือภูเขาไฟลาวาที่เขาว่ากันว่าอันตราย รถเล็กเกินไป รถเฟอร์รารี่เลย
เรือเรือ
มันเด้งโอ้ยรถไปอยู่นู่นเลย
ล้อติดล้อติด
เออเฮ้ยตืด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  จู่ๆก็กลายเป็นหนูเฉยเลย
เฮ้ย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 
ว่าไปที่ตกดีกว่า เราจะตกลงมาจากด้านล่าง เฮ้ยตกลงมาจากด้านบน โอ้ย โอ้ยกระดูกหัก ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าตัวอะไรกันเนี่ย
ตัวอะไรเนี่ย มีก้อนสไปซ์อยู่นี่ด้วย ในคลังสินค้าของเรามีอะไรบ้าง ไอ้ไอ้แอมสไปซ์ แน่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  แน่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 
เมื่อกี้เราเจอไอ้ปั่นแล้วแต่ปั่นของจากภูเขาสอง
โอ้ยไม่ไหว สภาพของคนเมา โอ้ยเออ
สภาพของคนปกติ
ไม่ไหว เออ
รถชิวได้
และนี่คือสภาพของคนไม่ขับรถแต่เป็นนักซิ่ง นี่ดิโช ดิโชเลยดิโชโช ดิโชดิโช ดิดิดิเฮ้ยเฮ้ยมันซิ่งเร็วเกินไป มันซิ่งเร็วเกินไป ทางซ้าย นักซิ่งครับสายนักซิ่ง สายนักซิ่งแบบผม เสื้อของนักซิ่ง โอ้ยติดเลย ขับรถเร็วเกินไปก็ได้ ขับเร็วเกินไปก็ได้ อะไร โอ้ยแกทำอะไรฉันอะ
อ้าเราฝ่าฝูงระเบิด โอ้ย
โอ้ย
เมื่อกี้เราฝ่าฝูงระเบิดรถ
ปัปเป้ไอ้ปัปเป้ โอ้ยโอ้ย จะเดินทางด้วยรถไม่อยากเดินทางด้วยสายทาน
โอ้ขับรถได้สะดวกเลย
เล่นไกลๆหน่อย
ฮะ
ต้องจะตาย ชนหมดทุกอย่าง
เอาจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ มันไม่มีเบรกไม่ใช่ ไม่มีเบรกที่ดีกว่านี้แล้วเหรอ โอ้โหเลย Dancing right rap dancing โอ้ my โอ้ โอ้ย รถ เอ็มปัปเป้เอ็มปัปเป้ เอ็มปัปเป้โอ้ยโอ้ยชีโอ้ยโอ้ย อืมชี โดนหมดทุกดอกแล้วบอกว่าเพื่อนกัน ฟิสิกส์การเล่นเกมด้วยรถ ในแบบนี้นะครับ รถอะไรเนี่ย รถบัสละไม่ไหว ขับรถชนไปวน ว่าจะถึงไม่ไหม ทำไมต้องย้ายด้วย
ไม่เจอกัน
เละ
เพื่อนกัน
ทำไมต้องเจอด้วยทำไมต้องเจอด้วยเราจะขับรถลงไปเลย
นี่ เอ้ย
ไม่อยากเจอ ไม่อยากเจอคนแบบคุณ โอ้
บอกว่าเพื่อนกัน
ตืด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  สุดครับ และ เราขอต้อนรับ ใครที่อยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องเรา เราก็พร้อมนะครับ ตามนี้นะครับ error สี่ศูนย์สี่ man หรือ พี ยู เอ็น หนึ่งห้าสี่สองสอง